เล่มนี้ค่ะ Good Vibes Good Life นะคะเล่มสีทองสวยงามมากๆเลยนะคะ ผู้คนจำนวนมากต่างหลงมัวเมาไปกับภาพมายาคติที่สังคมสร้างขึ้น และพยายามไปไขว่คว้ามาประดับเกียรติยศ หวังคำเชิดชูและเยินยอ หลอกว่าทำไปเพื่อตัวเองทั้งที่จริงๆแล้วคุณแค่แคร์สายตาคนอื่น ทุกอย่างในจักรวาลล้วนมีแรงสั่นสะเทือนของตัวเองและสิ่งที่มีความถี่ของการสั่นสะเทือนตรงกันย่อมดึงดูดหากัน หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือทางใจของการสร้างพลังบวกให้ตัวเอง เพื่อก้าวสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมกว่าที่เป็นอยู่ เลิกพยายามทำให้คนอื่นประทับใจทำให้ตัวเองประทับใจพยายามให้เต็มที่ ทดสอบตัวเองเป็นตัวคุณในแบบที่ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ การทอดทิ้งคนที่ไม่สนใจคุณเลยนั้น ไม่ใช่เรื่องไม่เป็นธรรม การรักตัวเองคือการสร้างสมดุลระหว่างการยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็น ในขณะที่ก็รู้ว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า และพยายามไปให้ถึงจุดนั้นแต่การรักตัวเองที่แท้จริงคือการพอใจในจุดที่อยู่ และในสิ่งที่เป็นไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์อย่างที่มุ่งหวัง การพัฒนาตัวเองเป็นการแสดงความรักตัวเอง เพราะนั่นหมายความว่าคุณตระหนักว่าตัวเองสมควรได้สิ่งที่ดีกว่าการอยู่ในระดับปานกลาง การรักตัวเองที่แท้จริงจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เพิ่มคุณค่าให้ตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน พิธีกรรมทางจิตวิญญาณ หรือวิธีปฏิสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ส่วนตัว และแน่นอนว่าแง่มุมสำคัญของการรักตัวเองก็คือการยอมรับ หรือก็คือการพอใจในสิ่งที่คุณเป็น การรักตัวเองจึงเป็นการเป็นตัวของตัวเองและปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ สิ่งที่คุณใส่ใจจะย้อนกลับมาหาคุณ กฎแห่งแรงดึงดูดจึงให้ความสำคัญกับการคิดถึงสิ่งที่ต้องการมากกว่าสิ่งที่ใส่ใจกับสิ่งที่กลัวหรือหวาดหวั่น เปลี่ยนวิธีที่คุณคิดรู้สึกพูดและกระทำแล้วคุณจะเริ่มเปลี่ยนโลกของตัวเอง อยู่ท่ามกลางผู้คนที่สั่นสะเทือนสูงกว่าคุณ อยู่รอบๆผู้คนที่รู้สึกดีกว่าคุณ และพลังงานถ่ายทอดกันได้ เวลารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พยายามอยู่ใกล้คนที่รู้สึกดีไว้ แรงสั่นสะเทือนของพวกเขาสูงกว่าคุณ และคุณก็มีโอกาสดูดซับพลังงานบางส่วนจากพวกเขาได้ สารที่เราส่งถึงผู้อื่นส่วนใหญ่นั้นอยู่ในรูปแบบอวัจนภาษา เช่น การแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง หรือแม้กระทั่งท่วงท่าเวลาพูด เราจึงควรให้ความสำคัญกับสารที่สื่อด้วยภาษากาย อย่าประเมินความสำคัญของการหาเวลาพักผ่อนต่ำไป บางครั้งเราก็ยุ่งกับชีวิตและสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวจนรับไม่ไหวและเครียดได้ ทางออกง่ายๆคือผ่อนคลายและทิ้งระยะห่างจากสิ่งที่ทำให้เครียด อย่ากลัวที่จะใช้เวลาอยู่ตามลำพัง การนินทานั้นทำลายตัวตน เราทำไปเพื่อพยายามให้ตัวเองรู้สึกดีเหมือนว่าได้อยู่เหนือคนอื่น การนินทามักมีอคติ และอคติส่วนใหญ่ก็มีพื้นฐานมาจากความเกลียดชัง ซึ่งเป็นสถานะแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำ และมีแต่จะดึงดูดประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเข้ามาในชีวิตคุณ เขาแค่ต้องการความชอบธรรมว่าทำไมวิธีของเขาจึงถูกต้องและเป็นวิธีเดียวเท่านั้น นี่เป็นหลักการทำงานของอีโก้ อีโก้คือภาพลักษณ์เกี่ยวกับตัวเอง ที่คุณสร้างจากความคิด เป็นหน้ากากทางสังคมที่ต้องการเป็นที่ยอมรับอยู่เนืองๆ เพราะกลัวว่าจะสูญเสียความรู้สึกที่เป็นตัวเอง เวลารู้สึกแย่เพราะบางคนไม่ชอบคุณนั่นเป็นเพราะอีโก้กำลังทำงาน คุณมองว่าคุณค่าของคุณอยู่ที่การยอมรับของอีกฝ่าย พอเขาไม่ยอมรับคุณจึงไม่รู้สึกดีกับตัวตนอีกต่อไป อีโก้ของเราอยากรู้สึกสำคัญ และเป็นที่รักอยู่เสมอ มันแสวงหาความพึงพอใจแบบเร่งด่วน และอยากรู้สึกมีอำนาจเหนือคนอื่น เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้สึกขมขื่นกับความสำเร็จของคนอื่น และเป็นเหตุผลว่าทำไมความโลภจึงดำรงอยู่ และทำไมเราจึงพยายามจะเหนือคนอื่นอยู่เรื่อย แถมยังขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งต่างๆด้วยความรักและความเข้าใจ อีโก้ในตัวเราทำให้เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นบ่อย คนเราไม่ได้พูดหรือถามเพราะความอยากรู้ แต่แค่อยากพิสูจน์ว่าคนอื่นผิดและตัวเองถูก พวกเขาอยากให้คนอื่นทำตามความเชื่อของตน ไม่ใช่เพราะใส่ใจ แต่เพราะกลัวว่าตัวเองจะผิด และไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร มีคนดราม่าเก่งมากมายที่อยู่ในสภาพอันเป็นพิษเหล่านี้ เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆ และส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวว่าเรามีสิ่งที่คนอื่นอาจปรารถนา เรายังมีแนวโน้มที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มองว่าโชคดีกว่า